ค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาอยู่ในการจัดกล่องอาหารนะคะ เพื่อให้รวดเร็วสำหรับการจัดส่ง เดลิเวอรี่ ค่ะ ค่ะ ถ้าเรามีการจัดระบบระเบียบแล้วก็การวางแผนที่ดีนะคะ เราจะทำงานโดยที่ไม่ติดขัด แล้วก็ทางร้านจะไม่สูญเสียรายได้ค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะอยู่ในที่สูตรอาหารนะคะ เราจะมีไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะว่าเวลาพนักงานนะคะ เตรียมอาหารเราสามารถที่จะดูสูตรตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อทำให้การเตรียมอาหารไวยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องปรุงแล้วก็ช้อนตวงนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เราจะจัดเรียงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการปรุงอาหารนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นช้อนตวงนะคะ เราจะเขียนมาร์กไว้ว่า ช้อนไหนใช้สำหรับอะไรนะคะ เพื่อให้ไวต่อการปรุงอาหารยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช้อนนี้นะคะ จะเป็นช้อนกะทิใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นช้อนน้ำตาลนะคะ ใช้หนึ่งส่วนแปดช้อนชา และส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นถ้วยสแตนเลสนะคะ เราจะใส่ ผักใบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผักชี ใบสะระแหน่ ใบกะเพรา ใส่น้ำรองไว้นะคะ เพื่อเวลาเราปรุงหน้าเตาจะได้มีความสะดวกแล้วก็ไวยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงการจัดกล่องอาหารนะคะ เพื่อให้มีความรวดเร็วต่อการจัดทำ เดลิเวอรี่ นะคะ ค่ะ ในส่วนของกล่องอาหารนะคะ เราก็จะมีแบบ ภาพประกอบให้กับพนักงานจัดกล่องอาหารนะคะ เพื่อให้มีความถูกต้องรวดเร็วสำหรับการจัดส่ง เดลิเวอรี่ นะคะ ในส่วนของกล่องอาหารนะคะ เราก็จะมีขั้นตอนในการจัดกล่องอาหารให้ดูใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สามารถไปย้อนดูได้ กล่องอาหารนะคะ เราสามารถจัดไว้ อย่างน้อยนะคะ อย่าง อย่างละประมาณ ห้าถึงสิบ กล่องได้นะคะ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็สะดวกค่ะ ส่วนของช้อนแล้วก็ถุงนะคะ เราจะจัดไว้ใกล้มือนะคะ เพื่อเวลามี เดลิเวอรี่ เข้ามาเราสามารถหยิบจับได้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็ว เวลามีออเดอร์เข้ามานะคะ เราจะนำปากกาหรือว่า กระดาษนะคะ มา short note ไว้ที่ถุง เวลามีออเดอร์เข้ามา เราจะได้เขียนเพื่อป้องกันการผิดพลาดค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะ เราจะมาอยู่ในการทอดปลาแล้วก็ไก่นะคะ ซึ่งเราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ค่ะ ในการทอดไก่และปลานะคะ เวลาก่อนที่เราจะเปิดร้าน เราควรที่จะทอดไก่ เพื่อเวลามี เดลิเวอรี่ เข้ามานะคะ จะได้มีความรวดเร็วต่อการลงหน้าเตานะคะ ไก่นะคะ เราจะทอดอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย กรัมนะคะ เราจะได้ไก่นะคะ ประมาณ สองถึงสาม กล่องนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ เมนูแต่ละเมนูนะคะ เพราะว่าไก่แต่ละเมนูใช้ปริมาณไม่เท่ากัน ส่วนเนื้อปลานะคะ เราจะทอดไว้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปลานะคะ เราจะได้ประมาณ สองถึงสาม กล่อง เพราะว่าปลาเราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากันทุกเมนูค่ะ แล้วก็เมื่อเวลาทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีถาดแล้วก็ฝาปิดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันแมลงค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือไก่สับค่ะ เราก็จะมารวนไก่ไว้นะคะ แล้วก็มีฝาครอบไว้เหมือนกัน ไว้เวลาที่เราทำเมนูยำหรือว่าลาบ เราก็จะได้มีความรวดเร็ว แล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือจะทำให้เวลาที่เราใส่ผัก แล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆ จะทำให้เมนูนี้มีผัก แล้วก็สีสันที่ยังคงสด แล้วก็ใหม่อยู่เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นของทางร้านนะคะ จะใช้เป็นสองตู้ด้วยกันนะคะ มาที่ตู้แรกค่ะ เราจะเป็นตู้ที่เก็บวัตถุดิบที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มจากช่องฟรีซนะคะ จะเป็นใส่เครื่องแกงนะคะ แล้วก็พวกกระเทียมพริกที่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพวกเส้นสปาเกตตี้ เส้นพาสต้า แล้วก็มีเนื้อไก่เนื้อปลาที่สำรองไว้ใช้สำหรับ เอ่อ ออเดอร์แต่ละวันนะคะ ส่วน เอ่อ ใต้ช่องแข็งนะคะ จะเป็นเนื้อไก่เนื้อปลาที่ตัดแต่งสำหรับใช้ในออเดอร์ทุกๆวันแล้วนะคะ ส่วนทางนี้นะคะ จะเป็นเครื่องแกงที่เราแบ่งมาใช้ในประจำวันค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้ม แล้วก็ซอสที่เราใส่ในถ้วยน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เร็วต่อการหยิบใช้ในการประกอบอาหารนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นผักที่เราจะใส่ในกล่อง Tupperware เล็กแล้วนะคะ เพื่อแล้วก็จะมีชื่อแปะไว้เพื่อให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วในการหยิบจับใช้ในการประกอบอาหารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตู้เย็นตู้ที่สองนะคะ ที่เราได้สต็อกของไว้นะคะ ค่ะ ในส่วนของตู้เย็นนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เย็นที่ใช้สำหรับสต็อกอาหารนะคะ ส่วนของชั้นล่างนะคะ จะเป็นผักสดที่ซัพพลายเออร์มาส่งเรา แล้วก็เราก็จะจัดเก็บใส่ในตู้เย็นชั้นล่างเลยนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนช่องทางด้านขวามือนะคะ เป็นพวกซอสที่ ผ่าน การส่งมาจากซัพพลายเออร์นะคะ แล้วก็เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วนะคะ ควรที่จะมาใส่ในตู้เย็นนะคะ ส่วนช่องฟรีซนะคะ จะเป็นใส่ เนื้อปลาแล้วก็เนื้อไก่ค่ะ